เทพทู .com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Children of Morta นะครับผมเป็นเกมใน Steam เล่นใน PC นะครับผมก็ใครที่เห็นคลิปผมไอที่สอนซื้อเกม Steam ไปแล้วก็น่าจะเห็นนะว่าซื้อเกมนี้มาสดๆกิ้งๆเลยนะครับ ตรงนี้ไม่แอบเล่นไปนิดนึงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเริ่มใหม่ได้นะผมเพราะเล่นไปนิดเดียวจริงคือไปลองเล่นดูว่าเกมเป็นยังไงนะครับ กดเลยนะผมแน่นอนว่าคนอย่างเรานะผมต้อง normal สิครับผมจะเล่น hard ไปทำไมนะครับ ไป for player to enjoy นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะผมคือเกมนี้เนี่ยเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยมันก็ มีอยู่ว่าอยู่ๆเนี่ยภูเขาแห่งนี้นะครับผมมันก็ อยู่ๆเกิดความชั่วร้ายครับผมเข้าครอบงำนะฮะ รู้สึกเสียงเกมจะดังไปหรือเปล่านะครับ เกมนี้ภาพมันเป็นเกมแนว pixel นะผม8
Margaret awoke,
บิตนะฮะ
startled, a cold sweat clinging to her.
มาร์กาเร็ตตื่นขึ้นมาในกลางดึก
She gathered her thoughts.
ตั้งสติ ก่อนสตาร์ท
Aged wood creaked, echoing through the quiet rooms.
เสียงไม้นี่แตกดังเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยนะครับผมบอกเลยว่าพยายามจะแปลแล้วนะ คือเหมือนศัพท์เกมนี้มันเป็นศัพท์ที่ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะ ครับ
Near the house stood a shrine to Rhea Dana, goddess and daughter of the land, of Rhea and a being of comfort.
นี่คือด้านข้างบ้านนะครับ มาร์กาเร็ตได้ใช้พลังเวทนะครับผม
Margaret sought answers.
เปิดประตู
But the goddess did not speak.
เหมือนมาร์กาเร็ตจะพยายามสื่อสารกับเทพธิดานะครับผมแต่เทพธิดานี้ไม่
There was only the faint whisper of something dark, something hungry.
ตอบกลับมานะครับ ได้ยินแต่เสียงที่ มีแต่ความมืดแล้วก็หิวโหยหิวกระหายนะ
The old seer's bones felt the weight of their age as she climbed.
มาร์กาเร็ตเดินขึ้นมาด้านบนนะผมพยายามมองไปยังยอดภูเขานะฮะ
The only thought on her mind, has it begun again?
ในความคิดมีเพียงอย่างเดียวมันเริ่มขึ้นอีกแล้วเหรอ นี่เป็นเกมที่ภาพสวยมากนะครับผมค่อนข้างโอเคเลยล่ะ
John's mission would be a simple one.
นี่ภารกิจของ จอนี่ง่ายมาก
He was to investigate Rhea's greatest shrine.
ตามหาว่าทำไมเรอา น่า จะ
His mother presented him with a fresh divinity shard.
ทำไมเร อาถึงหายไปหรืออะไรแบบนี้นะครับผม มาร์กาเร็ตก็ให้ไอตัวชาร์ดเมื่อกี้เข้าไปนะครับ
From his brother came a newly sharpened sword.
นี่พี่ชายก็ให้ดาบและโล่
His wife gave him a kiss,
ส่วน ภรรยาก็ให้รอยจูบนะครับผมแล้ว
and his daughter's
ก็
hugs were full of reason to return home safe.
ลูกสาว ก็ให้อ้อมกอดนะครับเพื่อให้ John เนี่ยมีกำลังใจในการกลับมาที่บ้านนะครับมาละเข้าตัวเกมแล้วนะครับผมตัวเกมจะเป็น Hack and Slash นะครับผมโดย Top ก็คือมุมมองด้านบนนะฮะ คือตัวเกมเนี่ยเป็นแนว roguelike ครับผมเราสามารถเวียนว่ายตายเกิดนะครับคือสู้มันไม่ได้ปุ๊บก็ตายนะครับตายแล้วก็เก็บของเก็บอะไรเนี่ยมาทำไอเทมนะครับแล้วก็ไปสู้ใหม่นะฮะคือเกมมันจะเป็นแบบนี้เลย
Rhea, a land long forgotten,
ดินแดนแห่งนี้มีชื่อว่า
a place of unimaginable beauty.
เลอานะครับผม เป็นสถานที่ที่สวยงามมาก อันนี้เป็น auto save นะครับผมคือเดินผ่านปุ๊บมันก็ save ให้นะฮะ จะเห็นว่าภาพมันเป็น
It first appeared as sludge given life, slithering creatures,
pixel นะผมบางคน ก็ชอบบางคนก็ไม่ ชอบนะครับ สิ่งแรกที่เจอนะครับ
small and vile.
ก็คือไอ้เมือกๆพวกนี้นะฮะเขาก็จะสอนการโจมตีอันนี้เป็นแบบคล้ายๆขั้นตีตัวล่อนะครับ ก็อันนี้สามารถใช้จอยเล่นได้นะแต่อันนี้ผมใช้เมาส์คีย์บอร์ดนะฮะ ปรับ อะไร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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาครับ โอ้เด็กๆจะฆ่าผมนี่ต้องทั้งกองทัพนะฮะ มาแบบโอ้โหตัวละนิดตัวละหน่อยนี่ไม่ได้กิน มาแล้วอันนี้ตัวหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอันนี้น่าจะแบบเริ่มเก่งขึ้นนิดนึงแล้ว แน่เจอพลังตีอย่างเดียวเข้าไป เราสามารถกระโดดหลบได้นะครับโดยกด Space Bar นะครับแบบนี้ ชึบเลือดเต็มแล้ว เมื่อกี้คือเลือดนะเมื่อกี้คือเลือด อย่าอุ้ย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 โดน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 แล้วโดนแล้ว โอเคเลือดเต็มแล้ว มี save ด้วยนะฮะ
A wall,
กำแพง
impeding further progress. A battle was certain.
ไม่ ขวางกั้นไม่ให้เราผ่านไป เราสามารถกด shift เพื่อยกโล่ได้ กด shift โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ อะไร หัวหัวหัวเข้าไป อุ้ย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 เบาเบาได้เบาเบามาอีกแล้ว อู้อู้ ตัวสิครับ อะไรอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเค เต็มแล้วเต็มแล้ว กด F นะครับผม Interact นี่
Banished by light itself, the corruption abated,
ฉายแสงเข้าไป The Corruption นะครับผม
leaving the shard cold in hand,
คือไอตัวมืดๆนี้น่าจะเรียกว่า
dark
The Corruption นะฮะ
in need of life.
เราต้องไปตามหาสาเหตุว่าทำไมไอ้พวกนี้เกิดขึ้นมานะครับ จัดการนะครับผม อันนี้เป็นตัวสอนนะผมว่า เอ้ย นี่ครับ เวลาเจอของในฉากอ่ะมันจะมีบางอันที่เป็น
The shard grew warm, humming softly from the harnessed energy.
gemstone นะฮะ นี่ gemstone เนี่ยสามารถเอาไปเปิดพวกหีบอะไรพวกนี้ได้นะครับ แบบนี้นะฮะ ปึ๊บ นี่ อันนี้คือ Divine Glance นะฮะ เป็นพลังที่เราเอาไว้ใช้ในฉากต่อสู้อะเอาง่ายๆมันคือ Passive Skill นะครับผมที่สามารถเก็บได้นะฮะ ไปเลย
Before him was now one more dangerous than those that came before.
ข้างหน้าของ เขาคือตัวที่ดูอันตรายมากๆครับผม มันจะเหลืองๆแบบนี้ครับ อะไรอะไรโล่โล่อื้อหือโล่โล่ อะไรครับ นี่ level up แล้ว skill point นะครับ กด Tab เพื่อเปิด skill tree นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะสอนการอัพ skill นะฮะ โอเค เรียนเลยจ้า เรียบร้อยนะครับ กด Tab เพื่อปิด ก็แนว roguelike ครับผม เราต้องค่อยๆสะสมทรัพยากรต่างๆนะผม เช่น อัพของปั๊มเลเวลอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อให้เราจะได้สู้ศัตรูได้ง่าย ขึ้น
Goblins, a familiar threat, albeit farther out than usual.
ตรงนี้เราเจอกอบลินแล้วครับ เฮ้ยชุบฮึบล็อกหลบแบบดิจิตอลแล้วก็เขาก็สอน secondary attack ก็คือ skill สำรองนะปึ๊บ กดคลิกขวา นี่โอ้โห ปั๊บโอ้ยยังไงล่ะ เบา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  ล็อกหลบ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  เรียบร้อยนะครับก๊อบบินที่ว่าแน่ยังต้องแพ้ Kamonway
Magnificent, but dangerous, a land of love found
มีความสวยงามแต่ อันตรายนะครับ
and of love lost.
บอกเลยว่าเกมนี้ศัพท์เหมือนจะยากนะ คือปกติผมก็พออ่านได้บ้างนิดหน่อยนะครับผม แต่อันนี้มันคือแบบบางอันก็ไม่รู้จักเลยนะศัพท์ของเขาเนี่ย มันน่าจะเป็นศัพท์ที่แบบค่อนข้างนำมาทำหน่อยอ่ะ ผมก็เลยไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่ก็พอเดาได้บ้างนิดหน่อยนะครับ
Before him was sacred ground, left
ตรงหน้าเขาคือ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
untouched in days gone by.
ฟืบ
Remaining calm and collected, the shock of his heart skipping beats was concealed in expert fashion.
ดูคำมันครับ แทบไม่เคยเห็นคำแบบนี้เท่าไหร่ เลย
Before him stood Linda, his eldest daughter,
ตรงหน้า เขาคือลินดานะครับเป็น
bow and quiver at the ready,
พี่สาวคนโต
determined to do her part.
เป็นสายธนูนะฮะ ไปเก็บของ F to pick up Electroscope สร้างออร่ารอบตัวทำ damage ได้นะผมกด Q เดี๋ยวเราไปเจอศัตรูก่อนแล้วกันแล้วค่อยกดกอบลินมาแล้วปั๊บเข้ามา Divine Relic กด Q เพื่อปลดปล่อย Divine Relic นะผมเป็นพลังจากพระเจ้านะครับก็คล้ายๆกับไอเทมกดใช้หนึ่งครั้งนั่นแหละนะฮะ ไปครับปั๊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 บ แหม มาแล้ว น่าจะเป็นบอส
Before the Guardians were not beasts feeding, but
นี่คือแท่นพิธีกรรม
monsters consuming,
มันกำลังเรียกอะไรสักอย่างอยู่
destroying others. They corrupted and distorted, creating even more hungry husks.
Corrupted กำลังเหมือนทำพิธี ฆ่าสัตว์แล้วก็เรียกพวก Corrupted มาเพิ่มนะฮะ ให้มันมา ปั๊บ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  เฮ้ย ชุบเรียกออร่าออกมา เก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือด Linda ทำ damage รัวมาก ฟวบฟวบ ฆ่าผมมันไม่ง่ายนะครับผมต้องมาเยอะกว่านี้แค่นี้มันธรรมดาเกินไป เรียบร้อย
Both father and daughter gathered their thoughts, their hearts heavier than before.
ทั้งพ่อและ ลูกสาวนะครับผม
How would they explain what they had witnessed?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คือเกมนี้มันอารมณ์เหมือนเล่านิทานให้เราฟังนะผมก็คือดำเนินเรื่องไปตามแบบ
The ancient tree had been cut down.
นิทานอะนะฮะ
Together, father and daughter described the horror, the creatures dripping with decay that slithered into bodies stuck between life and death to bolster their ranks.
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์โดนตัดนะ ครับ
Grandma Margaret confirmed what they all feared. It was the corruption,
มาร์กาเร็ตบอกว่าทุกสิ่งที่เรา
a cruel entity spoken of only with hushed voices, an ocean of darkness that flowed from the top of Mount Morta.
กังวลนั้นน่าจะเป็นจริงนะฮะ ความน่ากลัวความมืดเนี่ย
And the Bergsons' duty was to stand against this devouring deluge of death.
กระจายออกมาจากยอดภูเขา
Kevin was also eager to do his part in the family's fight,
Kevin นี่บอกไม่ไหว แล้วพี่
especially when his older brother Mark was off somewhere.
ขอไปบวกด้วยได้ไหมนะครับ
He was as much a guardian of their mountain home as any of them.
แต่ครอบครัวบอกใจเย็นๆไอ้สอง
She stood. If they were to reach the summit and destroy this evil,
มาร์กาเร็ ตเข้าใจนะครับ เราต้องการที่จะ
as the Bergsons of old had done in the past,
ทำลายปีศาจเหล่านี้
they would need the assistance of the sanctuary.
พวกเขาต้องการความช่วยเหลือจาก สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม โอ้โห อย่างกับบ้านไอรอนแมน ฉากยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวง
Given to the Bergsons by Rhea herself, the sanctuary was a gateway to the mysterious lands around the mountain.
สถานที่นี้เป็นแบบว่าเรียกว่าเป็นประตูมิติก็ได้นะครับผมเพื่อจะไปที่ภูเขา
Margaret pointed to the huge crystal at the center of the den, revealing their next task,
มาร์กาเร็ตชี้ไปที่ไอ้คริสตัลตรงกลางห้องนะครับ
to activate it and open the way to the source of the corruption.
เพื่อที่จะเปิดไอ้เครื่องนี้นะครับผม เพื่อจะไปถึงแหล่งกำเนิดของ The Corrupted เนี่ย
And once Rhea's three spirits are gathered on the grounds, the only gate to the top of Mount Morta will open
เราต้องรวบรวม สปิริตของเลอา ทั้ง 3 อันนะครับผมเพื่อเปิดประตูไป ที่ยอดเขาของ
in this chamber.
ไอ้ดินแดนนี้นะครับ
By himself, or with the assistance of those who loved him,
ด้วยตัว เองแล้วก็ความช่วย
John needed to gather the three spirits from their lands.
เหลือจากคนที่เขา รักนะ ครับ เขาก็ต้องไป
Without them, he would not be able to stem the flow of the corruption.
รวบรวมวิญญาณทั้ง 3 ดวงนะฮะ นี่โอเคครับก็เดี๋ยว part นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมก็สรุปคร่าวๆนะผมก็คืออยู่ๆเนี่ยดินแดนที่ครอบครัวนี้อยู่อ่ะมันเกิดการลุกลามของความมืดขึ้นมานะผมและไอ้ความมืดเนี่ยเขาเรียกว่า The Corrupted นะฮะซึ่งมันเผยแพร่ออกมาจากภูเขา เราเนี่ยก็ต้องไป ตามหาสปิริตทั้ง3เพื่อเปิดประตูไอ้คริสตัลตรงกลางเนี่ยให้ไปถึงยอดเขาให้ได้นะผมไปดูว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นบนนั้นนะครับ โอเคครับก็เนื้อเรื่องคร่าวๆประมาณนี้นะผมใครอยากดูเนื้อเรื่องแบบจริงๆแบบไม่แปลมั่วนะผมแนะนำว่าดูช่อง The Move ครับผมเขาแปลเนื้อเรื่องไว้หมดแล้วนะครับผมก็โดนป้ายยามาจาก The Move อีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ